มีธุระไปที่ต่อ
สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนหน้าจอของ
จบแค่นี้
Samsung นะคะ เครื่องนี้เป็น Samsung A13 4G นะคะ
ตอนต่อไปนะ เป็นจุดชาร์จว่าใช้งานได้เท่าไหร่
ของลูกค้าจอแตกทัชสกรีนไม่ได้ แล้วก็สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ
แล้วก็หน้าจอลูกค้าขึ้นเส้น
เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยเป็นยังไงนะคะ
อันนี้ได้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ body
อันนี้จอด้านล่างนะคะ
ติดในส่วนของปุ่มชาร์จ body ด้านข้าง
แล้วก็อันนี้ด้านข้างนะคะ
ส่วนด้านในปุ่ม
อันนี้ด้านบนนะคะ
ตรงด้านบน ค่ะ
นี่นะคะ
แล้วก็ภายนอก
ค่อนข้างจะโอเคเลย แล้วก็มีติดฟิล์มให้ด้วยนะคะ ถ้าแถมฟิล์มให้ทุกรุ่นเลยนะคะสำหรับเปลี่ยนหน้าจอนะคะ
อันนี้จะเป็น รายละเอียดจุดชาร์จไปแล้ว แล้วก็
อันนี้
อันนี้ไปมันขี้เกียจ
ทัชสกรีนหน้าจอนะคะ
ไปรับ
จุดไหนที่ทัชสกรีนไม่ได้มันจะไม่มีจุดสีฟ้าๆนะคะ
แล้วก็มี ตัวสายกับหัวมาด้วย ประมาณนี้
นี่นะคะวาดไปให้ทั่วหน้าจอเลยนะคะ ทัชสกรีนหน้าจอได้นะคะ ต่อไปสีจอนะคะ สีจอไม่เพี้ยนไม่มีเดพิเซลไม่ขึ้นเส้นนะคะ คุณภาพสีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ ปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเมนู ปุ่มโฮมกดได้นะคะ แล้วก็ต่อไปสัมผัสนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ดอกจันโสสี่เหลี่ยม หน้าจอสัมผัสได้นะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนหน้าจอของ Samsung A13 4G นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจเปลี่ยนหน้าจอนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ